วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญละจะส่งให้เราสุขใจบุญละจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง
พระมาตาชามหาวารีชาเป็นมิ่งสี ประชาเท
อ้อยสาวห้องมนลาย มาลาดวงดอกไม้ฟังยามใดให้ห่วงหาคิดถึงคำสัญญามือเฮามาฟังสารพัน
ฝากความหวังไว้ได้นะครับกับท่านคณะกรรมการนะครับซึ่ง สาวงามทั้ง เจ็ดท่านในวันนี้นะครับรู้สึกว่าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมนะคะ
ในรางวัลขวัญใจมหาชนครับ
มีไหมคะดอกไม้ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มอบดอกไม้นะคะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายค่ะสำหรับการมอบดอกไม้ ผู้ที่มีจำนวนดอกไม้มากที่สุดนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับนะครับ สามารถมามอบดอกไม้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะขออ่านรายชื่อผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดท่านนะคะให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติได้รับฟังอีกหนึ่งรอบนะคะในขณะที่เรากำลังรอผลการตัดสินค่ะ สาวงามผู้เข้าประกวดนางนพงาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนางสาวสุดารัตน์คลองผาค่ะ หมายเลขสองนางสาวรัชยาหงทอหงอ่อนค่ะ นางสาววรัชยาหงอ่อนค่ะ หมายเลขสามนางสาวสุทัศตารุ่งโรจน์ หมายเลขสี่นางสาวยานีมาลาสี หมายเลขห้า นางสาวปณิดาสุวรรณภา หมายเลขหก นางสาวศรีแสงแก้วเบญจวรรณและหมายเลขเจ็ดนางสาวสุนิสา ดิษเจริญค่ะ
ประกาศรางวัลขวัญใจ มหาชนก่อน นะครับเป็นลำดับแรก นะครับ รางวัลขวัญใจมหาชน ผลการประกวดนางนพมาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ได้แก่ ได้แก่ หมายเลขห้านางสาวปณิดาสุวรรณภาครับ ขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่าน วิบูลย์มีบุญนะครับท่านสมาชิก สภา เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่นะครับเป็นผู้มอบ เป็นผู้มอบรางวัลขวัญใจมหาชนครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ประกาศผล ผู้ที่เข้ารอบสามคนสุดท้าย นะครับก่อนที่จะ ประกาศรางวัลนะครับ
ค่ะสำหรับผู้เข้ารอบสามคน สุดท้ายนะคะได้แก่ นางสาวศรีแสงแก้วเบญจวรรณค่ะ
ครับเชิญยืน ตรงนี้เลยครับน้องครับยืนตรงนี้เลยนะครับด้านหน้าเลยครับ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงครับขยับขึ้นไปนิดนึง โอเค
ท่านที่สองที่เข้ารอบสามคนสุดท้ายค่ะนางสาวสุนิสาดิษเจริญค่ะ และท่านที่สามที่เข้ารอบสามคนสุดท้ายได้แก่ นางสาววรัชยาหงอ่อนค่ะ
ทั้งสามท่านนี้นะครับเป็นผู้เข้ารอบสามคนสุดท้ายนะครับการประกวดนางนพมาศประจำปีนี้นะครับ และผมจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองก่อน นะครับ ถัดมาก็จะประกาศรางวัลชนะเลิศนะครับผู้ที่ไม่ได้ประกาศชื่อคือผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ผลการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ได้แก่หมายเลข หมายเลขหกนางสาวศรีแสงแก้วเบญจวรรณครับ เรียนเชิญ ท่านประเวศงามพิเศษนะครับท่านที่ปรึกษาท่าน นายกเทศมนตรีเป็นผู้มอบนะครับ
รางวัลที่จะประกาศในลำดับต่อไปนี้ จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ประกาศรางวัลนั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
รางวัลชนะเลิศการประกวดนางนพมาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ได้แก่ ได้แก่หมายเลข หมายเลขสองนางสาววรัชยาหงอ่อนครับ เรียนเชิญท่านชนินทร์โลวัชรินทร์นะครับท่าน รองนายกเทศมนตรีได้มอบรางวัลและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ ได้แก่นางสาวสุนิสาดิษเจริญนะครับหมายเลขเจ็ดนั่นเองนะครับ ครับขออนุญาต เรียนเชิญ นะครับท่าน เจริญศักดิ์บุญดีนะครับเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
Full moon November, water full on the banks, all women and men, let's come enjoy ไทยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง We float, we sing, we dance the Thai รำวง Enjoy the ลอยกระทง Enjoy the ลอยกระทง Happiness to everyone, happiness to everyone.